เอาไปพี่น้องผม มานอนเฝ้าตั้งมื้อคืน มานอนเฝ้าตั้งมื้อคืน <laughs> เอา อ้ายได้เห็ดปวก บ่แม่นเห็ดปวกเลี้ยงเด้อครับเด้อ บ่แม่นเอาเห็ดปวกมาฝังดินไว้เด้อครับเด้อ เบิ่งเอา บ่แม่นเอาเห็ดปวกมาฝังดินไว้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาพี่น้องผม ฮะ หมู่นี่พี่น้องผม หมู่นี่พี่น้องผม สวยงามเป็นอย่างยิ่งเนาะครับเนาะ หมู่นี่ เอาใจเย็นๆเด้อคุณแม่เด้อ ใจเย็นๆพี่น้องผม นุ้ยมาจับนี่ไว้แหน่ ข่อยสิถ่ายเคียงหนึ่ง หาต่อบ่เด้ โอ้ว่ะ โอ้ ขอบคุณมากครับ จับถ่ายไปเรื่อยๆโลดครับ ระวังมือไป เอาให้มันได้ 10 นาทีนั่นแหละ ฮะ
ผมขอสี่ดอกเด้อ
ขอซะเป็นหยังล่ะ เห็ดอยู่มือน่ะ
เปลี่ยนกันแล้วก็เห็ดปวกนี่
อ๋อ เอามาใส่กันตัวทำ เอา ว่าสิไปเป็นโคกกลางเดียน
เห็นบ่เดี๋ยว
นี่ดิ เห็น เต้ามันขึ้นย่างไก่มันขึ้นนะโบซื้อซะ
มันเกิดปะ
มันขึ้นคือ
ยายแฮงมาเมืองซุมื้อตัวมื้อเช้ามื้อแลง
คืนนี้บ่มื้อแลงคือคิดว่า
บ่ดอกคือ
มาชี้ ชี้ ชี้
งาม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 ๆ กับบ่าวออดดีคน
หมอ หมอครับ หมอเพิ่นก็ได้หาตัว ข่อยเอาสี่ดอกก็ได้ ข่อยบ่ได้ ข่อยบ่แล้ว
พี่น้องผม กับตาแดงเก็บม่วนๆ
นี่ เออ สามดอกนี่พอ เออ อ่ะ นี่ข่อยได้สามดอกกันนะยาย
โอ้ย เอาสองดอก
อีกดอกนึง อีกดอกนึง
เอาไปปนกับต้นก็พอ โอ้ย ยายก็เลี้ยงหลายคนตัว
เอา ซอยกัน เก็บซอยกันพี่น้อง มันมาน เดี๋ยวนี่เบิ่ง มีอีกบ่ มันเกิดอีกบ่อยู่
จังหวะเดี๋ยวผมคิดเกี่ยวมันสิลามอยู่นะผมว่า
ซอยเก็บเห็ดปวก
มันบ่ลามตายมันจักปีเดียว
บ่
เออ ยายมาเก็บซุปีแหละ แต่ว่ามันบ่มี มันขึ้นซ้ำนี้
มื้อคืน
บ่เคยได้หลาย
มื้อคืน
เจ้าของบ่หมานก็ได้หมานนำหมู่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เจ้าของบ่หมานก็ได้หมานนำหมู่อยู่นั่น
ผมน่ะหมานคักหมานแน่น ผมออกมาวิสาบ่ได้อ้าย ผมก็ออกมาได้ว่าหั่น
เพราะก็ว่าหั่น เป็นหยังจังสิออกบ่ได้ครับ
บ่ วน คนย่างก็สิวนไปอยู่หม่องเก่าดิ
มันเฮ็ดมีแนวให้เฮาไอ้นี่ติ
บ่ อันวนใส่ก็เพราะว่าแต่โพ่นน่ะแม่ โพ่น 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 โพ่นดิ อีหยัง โอ้ย เก่งให้กูกำเมียซะ กูเสียวหน้ามึง โอ้ย ผ่านแล้วกู
คันป่นบ่แซ่บ เออ
มาจังหวะยาย ดวงยายดีกว่า
แม่นแล้ว
แม่นยายมาพ้อว่าดีกับพ่อนั่นล่ะ
ผมว่าพ่อเรื่องหัน
แม่นแล้ว
จึงว่าเราไปย่างนอน ตัวผมดีว่ากูสิไปหน้าพุ่นน่ะ
อ๋อ
แปวตานั่น
เออ
โอ้ ห่วย ญาติเอาข้ามือก็ได้บ่
เออ ได้ฮอดเห็ดอันนั้น <laughs> ไข่ว่าต้องเอาจักดอก
แม่นแล้ว หมู่เอาอยู่ดอก
เอาตรงๆ คันยายก็บ่มาทัน บ่าวออดดี้ตั้งใจสิมาอยู่แล้วบ่ครับ
แม่นครับ ผมว่าสิบ่
ตั้งใจสิมาอยู่แล้วเนาะ
แต่ว่าคิดว่าจัง
เป็นดวงยายดีกว่าว่าซั่น ปีกายเด็กน้อยเอาไปให้ครู บ่ได้เอาไปกิน เอาไปให้ครูสองตา
แสดงว่าบ่ได้ขึ้นอีก ต้องมีอีกดิ
กลับมาเบิ่ง มื้ออื่นมาเบิ่ง มันสิมีบ่มี เออ
พอนี้ดาวเขาซุมื้อซุมื้อ
เราบ่ได้ย่างมาฮอดพี้ติ ใส่จุ่ม โอ้โห คือบ่มันสิเกิดอีกอยู่บ่ คันออกลักษณะน้ำกรดเนี่ย
น้ำดิ
จัก เอายามได้
เห็นบ่เนี่ยแดง ว่าสิไปซื้อซี้นมาขัว แต่มันโคกกลางซั่นเดียนนี่ มาขัวสู่ยายแดงกิน เดี๋ยวสิแล่นไปโคกกลางเลย
ปีกายมันก็บ่เกิด
เออ มันคือมาเกิดอยู่จังซี่วะ มันเป็นดินแบบ ก็แปลกใจอยู่ดิ
ข่อยก็เงินเถอะ อันนี้น้อย แต่ว่าขึ้นมาคือบานนี้นี่
เนาะ เอาพามากินบักผลไม้แปลกประหลาดที่สุดในโลกกันต่อพี่น้องผม ผลไม้ที่แปลกประหลาดที่สุดในโลก ไผเคยกินบอกบ่าวมีมา ไผบ่เคยกินก็บอกบ่าวมีมา มีแต่ฮอยกระรอกกระแตมากิน บุ้ย หน่วยสุกเฮ็ดจั่งใดสิได้กิน โอ้ย หน่วยสุกเฮ็ดจั่งใดสิได้กิน หล่นเต็มดินอยู่ กระรอกมากินพี่น้อง ฮอยกระรอกมากิน ฮอยกระรอกมากิน หน่วยสุกไปไสเบิดวะดิ หน่วยสุกไปไสเบิด เอ้า แม่นบ่เฮียแดง โอ้ย อยู่สูงโพดเด้อ เบิ่งวันที่ไว้โลด วัดดี ปีหน้ามาจัด นั่นอยู่ดิ แต่เก่ามันก็ขึ้นหันลานั่น พวกนั้นแม่นบ่ล่ะที่บักเทคโนมันได้
ครับ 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 มื้อแลงผมอยู่เบิ่งรถผมน่ะมื้อแลง
ปีกายบักเทคโนมันเอาใส่ตีเตะตะกร้อ มันเอาใส่ถุงบักใหญ่แล้วก็ไอ้หนุ่ยมาขอเก็บนำนั่น เด็กน้อยเอานักเรียนเอาอยู่นี่สองกะตา
เรียกแต่ดวงไอ้
ว้าย เห็ด
ใส่เบี้ยตัวนั้น
โอ้ย ว่ามันเห็ดไก่กันย้อนใหญ่แดงย่างกายเด้อ
ข่อยเกิด ผมเกิดแต่บ้านหนองช้าง ถ้าอายุสายที่ 40 ปี
ครับ
ผมก็ฮู้ได้ว่าหม่องนี้มัน
มีเห็ดปวก
มีเห็ดปวกใหญ่
คือกัน
นี่บ่ เห็ดปวก
ดอกใหญ่
ดอกใหญ่กว่าหมู่อ้าย แม่นบ่
ครับ
เห็ดปวกรุ่นพี่ว่า ประมาณนั้นไป
ครับ โพนนี่สำคัญกว่าหมู่ โพนนี่สำคัญกว่าหมู่ คือมันอยู่ที่จังหวะแล้ว ไผสิได้บ่ได้ เพราะว่าเบิ่งคู่มื้อ นักเรียนมันก็มาเบิ่งคู่มื้อ เจ๊ใส ปีนั้นก็เจ๊ใส ปีต่อมาก็บักเทคโน
ประสบการณ์เพื่อนน่ะ
แม่น ฮอดดี แม่น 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 เนาะ อยากเห็นคือกัน โพนนี่บ่เคยได้จักเทื่อ เห็ดปวกไก่น้อยเอ้ย มันก็เกิดน้อยแท้ เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง ไผบ่เคยเห็นก็เบิ่งเอา
ผมบ่ฮู้ว่ามันมีจักรุ่นน่ะนะ เห็ดอัน
แม่นบ่
เห็ดปวกนี่ นี่คือใหญ่สุดบ่นี่
บ่ฮู้จักอยู่ ถามยายแดงเบิ่งประเภทว่าสายพันธุ์ของมัน มันออกมาแนวใด
สายมัน ตัวนี้บ่อยู่ ใหญ่สุดกว่าหมู่
เกิดตัวนี้ปวกใหญ่ ตัวนี้เปรียวปวกจิกกับอันหนึ่ง ปวกกลางมันมีสามอย่าง
ต่อไปสิเกิดปวกหยังบาดเนี่ยแดง ปวกนี่ นี่เห็ดปวกไก่น้อยเนาะครับเนาะ นี่ของแท้อยู่นี่
อันนี้ปวกไก่น้อย
อยู่หน้าออดดีนี่หมู่หนึ่ง เห็ดปวกไก่น้อย คันมันบ่หลายอีหลีเฮาเก็บบ่ได้ โอ้ เกิดเข้าไปเบิด แต่ว่าประเด็นคือ มันเก็บยาก มันอยู่ต้นปาล์ม
ว่างกินหันก็มุ่นไปเบิด
เออ เอเล่นแล้ว
ผมก็จัก
หมู่นั่น เห็นบ่ พุ่นบักหลาย ยุบกล้ายุบเอาอยู่
บ่ เดี๋ยวผม
เปิดเบิ่งดูว่าดิ เปิดเบิ่งงามๆ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน
เปิดมาพ้อบัดเห็ดปวกใหญ่ซะแล้วเนาะ
โอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ ว่ะ ป้า ฮะ แล้วดอกใหญ่ๆ งามๆ บ่ยาย
ปีนี้ผมโอ้ซื่อสิว่าคุยดิ
ได้จักตาแล้ว
ว่าผมบ่คิดว่าผมสิไปพ้อแล้วนั่น
บ่เฒ่า แต่ว่ามันน้อย บ่เอาดอก
ผมไปไต่
เฒ่า บ่เฒ่าแต่มันน้อยนี่
ไปไต่กินนู่น
ครับ นี่ ประสบการณ์นักล่าเห็ด
คาบยาสูบ ไปยาสูบเหี่ยปาก หยิบขึ้นมา
กากซากอยู่
ก็หายไป
นี่ล่ะคนดวงดีไปนั่งฉี่กับพ้อเห็ด
อู้ สี่ถังสี มีจุ่มเลย
หลายมันเกิดหันหลายค่ะ เห็ดปวกน้อย
มันอยู่หน้าหมู่ผม อยู่หน้าโคกครับ หมู่ผมว่ามันบ่เกิดแล้วนะดิ
ครับ
บัดนี้เกิดอยู่เหงาไผซ้ำไอ้เรื่องของเรื่อง
ฉายาบ่าวออดดี้ต่อดับ อันนี้บ่ได้มาเพราะโชคซอย อันนี้บ่ได้มาเพราะโชคซอย บ่าวออดดี้ต่อดับ
สิมาเบิ่งต่อ
เขาผู้เชี่ยวชาญเรื่องต่อ คันอยากกิน เฮาไปขอน้องขอนุ่งกินได้ หรือไปให้ค่าน้ำจิตน้ำใจเขาจัก 300-400 ได้ เขาให้เป็นฮังเลย
คันมีอยากกินมื้อแลงก็ค่อยจูดมื้อแลงนี่แหละ
ครับ เอาจั่งว่ากัน ออกพรรษาเป็นหยังล่ะ ใส่ห่อข้าว
มันมีอยู่ แต่ว่าที่จูดมื้อแลงนี่อยู่สวนยางนี่ เจ้าใกล้สายไฟฟ้าสิใหญ่
ว้าย ใกล้สายไฟฟ้าสิเฮ็ดจั่งใด มันกินได้บ่ ไอ้ยายบักอันนี้กินได้บ่ เออ กินได้บ่ <laughs> เดี๋ยวระดาษอยู่พี่น้อง
ผมเบิ่งอาการลาวอยู่ ลาวเป็นฮ้อนๆ บางอันนั้นข่อยย่างมา ลาวเทิงถือตาในเทิงอันย่างมาแล้ว
เอาแล้ว ก็ดีมาแล้ว ว่าเร็ว <laughs> เออ ได้เก็บนำกันนั่นแหละ ได้เห็ดปวกแล้วเด้อปีนี้ ปีนี้ถือว่าผ่านแล้วเนาะ ไอ้บ่าวออดดี้เนาะ ถือว่าได้ผ่านแล้ว ได้แล้ว ถึงสิน้อยดอก แต่ว่ากับพวกเฮาก็ผ่านแล้ว ในการหาเห็ดปวก ผู้ได้หลายก็เพิ่นได้หลายไป มันคือบักเดีย เฮ้ย แต่ว่ามีความหวานกว่าบักเดีย กว่าบักเดียป่า ขออภัยครับ เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จวด